ฮือฮาชาวบ้านยกมือท่วมหัว เชื่อพญานาคมาให้โชค งูเขียวโผล่นอนขดบนพาน แก้วสารพัดนึกวัดดังเมืองปราจีน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮาเลยนะคะ งูเขียวตัวเคืองเลยนะคะ ไปนอนขดบนพานลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ชาวบ้านเชื่อว่าพญานาคมาให้โชคนะคะ ที่วัดพยาธรรมหรือวัดบนอยู่ที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่โด่งดังเรื่องหวยตะเคียนที่นำต้นตะเคียนขึ้นมาจากแม่น้ำแควหนุมานทั้งหมด 13 ต้นนะคะ จนมีผู้มีจิตศรัทธาและมีคนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันจำนวนมากนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ที่โดมภายในวัดซึ่งใช้เก็บรักษาต้นตะเคียนที่ชาวบ้านและก็นักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อก่อนวันหวยออกนั้นนะคะ และเป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะคะ หลังจากที่ผู้ที่มาเสี่ยงโชคพบว่าที่บนพานลูกแก้วสารพัดนึกหน้าองค์พญานาคราชนะคะ มีงูเขียวหางไหม้นะคะลำตัวสีเขียวมรกตตาสีทองมานอนขด เป็นตัวเลขโดยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นนะคะ หลายคนยกมือไหว้นะคะ เชื่อว่าเป็นพญานาคมาให้โชคนะคะ และที่ สำคัญนะคะ นอนขดไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ จากการสอบถามคนที่พบเห็นครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่างูเขียวหางไหม้ตัวนี้นอนที่พานแก้วสารพัดนึกหน้าองค์พญานาคราชมาตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันนั้นตรงกับ วันพระนะคะ เป็นวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 12 นะคะ โดยไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะคะ โดยคนที่พบเห็นเป็นคนแรกเขาก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็นำไปตีเป็นเลขเด็ดนะคะ นอกจากนี้ยังมี ผู้ที่ศรัทธาเคารพนับถือแม่ตะเคียน มาพบโดยบังเอิญโดยเชื่อว่าแม่ตะเคียนแม่พิกุลทองมาให้โชคนะคะ บอกว่าให้มาหามาให้โชคให้ช่วยมาบูรณะวัดนะคะ และที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อจู่ๆหญิงสาวก็เหมือนมีอะไรมาสิงร่างนะคะ เหมือนแม่ตะเคียนมาสิงร่างนะคะ พร้อมกับพูดว่าดีใจอย่างมากที่ลูกหลานได้มาช่วย พร้อมกับชูนิ้วมือขึ้นมานะคะ กลาง 5 นิ้ว 2 ครั้ง และก็ 3 นิ้ว 1 ครั้งนะคะ ชาวบ้านตีเป็นเลขเด็ดคือ 553 นะคะ ส่วนเลขงูเขียวนะคะ งูเขียวที่นอนอยู่บนพานหน้าลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ชาวบ้านเขาตีเป็น 270 และก็ 5 นะคะ เขามองเป็นเลข 2 เลข 7 เลข 0 เลข 5 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเรื่องแปลกนะคะ งูเขียวมานอนบนพานลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ